สวัสดีจ้า สวัสดีปีใหม่จ้ะทุกคน สวัสดีจ้าเช้าวันที่ เอ่อ วันที่หกมกราสองห้าหกห้าเด้อจ้ะ วันนี้บุญนภาก็อ่าทักทายเป็นปีแรกเนาะจ้ะเนาะคิดฮอดคิดถึงเด้อจ้ะมิตรภาพทุกๆท่านจ้ะ บุญนภากะแวะเวียนมาทักทายก่อนจะลงมือทำงานทำสวนเหมือนเดิมจ้ะทุกคน มื้อนี้กะอ่าบุญนภากะสวนเปิดปกติแล้วเด้อจ้ะ ก็เลยอันมาถ่ายรูปให้เบิ่งจ้ะว่าเถียงนาน้อยเหตุการณ์ปกติไหมหลังจากที่เราไปเที่ยว อ่าต่างจังหวัดเนาะจ้ะเนาะไปบ้านเกิดเนาะจ้ะบ้านบุญนภาก็อยู่จังหวัดอุบลราชธานีจ้ะทุกคน อำเภอเขมราฐเนาะจ้ะเนาะบ้านติดแม่น้ำโขงพอดีจ้าบุญนภากะ เมื่อบ้านเนาะเมื่อเยี่ยมพ่อใหญ่จ้ะปีหนึ่งเมื่อเทื่อหนึ่งค่ะ อันนี้ก็กลับมาแล้วจ้ะกลับมาสวนเนาะจ้ะเนาะ บุญนภาก็คิดฮอดหลายเด้อจ้ะเด้อคิดฮอดสุผู้สุคนจ้ะ มาก็มารีวิวสวนให้เบิ่งจ้าสำหรับเสาร์นี้ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะบุญนภาก็มารีวิวให้เบิ่งว่าต้นไม้มันปกติบ่อีหยังบ่จังซี่เนาะจ้ะเมื่อบ้านก็นอขึ้นหลายหลายเนาะจ้ะเบิ่งอันนี้ถ้วยกาแฟเนาะค่ะแคปคับนั่นเองจ้ะ นอสากหลีกสากหลากอยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> ก่อนน้ำบุญนภาสิเมื่อเนาะค่ะบุญนภาก็ได้ไป ไปโคเลโคเลเอาใบไม้เนาะจ้ะเนาะไปอั่นโคเลโคเลเอาใบไม้อยู่พูนอยู่ป่าดงดิบพูนเนาะจ้ะเนาะเข็นเต็งเข่งเต็งเข่งมากก็มาใส่จ้ะเพราะว่าอากาศร้อนหลายเนาะจ้ะ ตอนบุญนภาเมื่อบ้านกับบุญนภาก็ได้ฝากนะชมเพื่อนบ้านเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ดีดีจ้ะ <laughs> ฝากเพิ่นตั้งหลายมื้อเนาะค่ะนะกลับมาต้นไม้ก็โอ้ยสดชื่นคือเก่าค่ะงามกว่าบุญนภาอยู่อีกต่างหากจ้ะกะขอบขอบพระคุณเด้อนะชมจ้ะผู้เพิ่นอันดูแลสวนให้จ้ะ ต้นไม้ก็งามคือเก่าค่ะ อันนี้ก็แดดหลายเนาะจ้ะเนาะมุมนี้เนี่ยแดดหลายหลายรับแดดเต็มๆเลยจ้ะบุญนภากะบ่ทันได้ตัดออกเนาะจ้ะ Black Magic Guy เพราะฉะนั้นเฮามาเฮาก็ต้องตัดใบเพิ่นออกเนาะจ้ะเนาะใบแก่ๆตกแต่งใบนิดหน่อยจ้ะ สำหรับข้างในนี่ก็บอนกระดาษด่างเนาะจ้ะเนาะจ้ะการจัดสวนบุญนภากะช่วงหน้าแล้งเนาะค่ะเนาะปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยตามฝนฟ้าอากาศจ้ะ บุญนภาก็สิเอาต้นใหญ่ๆไว้รอบนอกเนาะจ้ะเนาะทุกคน บัดนี้บุญนภาก็สิเอาเข่งต้นใดที่ว่าต้นน้อยก็แทรกๆไปตามซับวางไปอ่า ระหว่างกลางๆเนาะจ้ะเนาะต้นน้อยเห็นบ่คะหน้ากากฟาโรห์อยู่ข้างในจ้ะ สำหรับต้นนี้ก็จะเป็นอ่าสนีจันทร์เนาะน่าจะเป็นจันโกเมนหรือเปล่าคะทุกคน ต้นนี้ก็สิเหลือหนอนกินเนาะจ้ะเนาะพอกลับมา ลูกเต็มเลยจ้ะทุกคนลูกกับใบด่างพร้อมเด้อค่ะทุกคน คือว่าสิเป็นโรคบ่จักจ้ะใบด่างบ่หรือว่ากายอีหยังประมาณจั่งซี้ล่ะจ้ะทุกคน <laughs> ดีหลายจ้ะดีหลายก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะงามหลายจ้ะ อ่าสำหรับโมจิโต้โมจิโต้นี่ต้นนี้ก็จะเป็นต้นแม่นะคะทุกคนจ้ะ เฮาใส่กะละมังเนาะถ้าบุญนภาว่าบ่บ่ประสบผลสำเร็จเนาะบุญนภาปลูกใส่กะละมังจ้ะต้นน้อย ลูกเพิ่นออกมาก็ลูกต้นน้อยพร้อมเด้อจ้ะทุกคน อ่าบุญนภาก็เลยว่าเออเดี๋ยวสิไปซื้อเข่งมาใส่เนาะใส่เข่งดีกว่าเข่งนี่เพิ่นสิบรรจุดินได้หลายเนาะจ้ะเนาะก็สิบรรจุอาหารได้หลายพร้อมค่ะ อันนี้สำหรับต้นนี้ก็จะเป็น Hawaiian Punch งามหลายจ้ะพี่น้องเนาะ Hawaiian Punch นี่เพิ่นก็สิมีอ่าก้านใบเนาะจ้ะก้านลำต้นสีสีแดงเนาะจ้ะอ่าหลังใบก็จะเป็นอ่าเส้นเพิ่นก็จะเป็นสีแดงเนาะค่ะส่วนสำหรับอ่าหน้าใบจักแม่นอันหยังหนาจักแม่นอันหยังหลังเนาะจ้ะเนาะใบก็สีสีเขียวสลับกับแดงเอาเป็นว่าเนาะงามหลายจ้ะพี่น้องเนาะสำหรับหน่อน้องเพิ่นก็จะขึ้นตามกาบใบเนาะจะแทรกออกมากาบใบจ้ะเพราะฉะนั้นถ้าใบแก่แล้วเฮาก็ดึงออกเนาะจ้ะเนาะหน่อก็จะพ้นพอวอพอแวขึ้นมาตามใบเนาะเพราะฉะนั้นเฮาจะต้องดึงดึงดึงใบแก่ออกเนาะค่ะเนาะเพื่อจะให้หน่อเพิ่นขึ้นมาจ้ะต้นในๆนู้นก็จะเป็นดอกเนาะนภาบ่ได้อยู่จ้ะเพื่อตอนเพิ่นเป็นดอกกะอันก็เลยบ่ได้อันผสมเกสรเนาะจ้ะทุกคนสำหรับต้นนี้ก็จะเป็นแบล็กมีเอ้ยไม่ใช่อีหยังเกาะต้นอีหยังก็โอ้ยลืมแล้วจ้ะไปบ่กี่มือสงสัยเป็นอัลไซเมอร์อันนี้ก็จะเป็นแบล็คคอรอนจ้า <laughs> อันนี้ลักษณะแบล็คคอรอนบุญนภากระปลูกเดือนก็กลัวแล้วเนาะจ้ะเนาะก็มีหนอเพราะวอแพแวขึ้นมาก็คิดว่าจะต้องไปซื้อเข่งมาใส่คือกันเนาะจ้ะทุกคนบุญนภาว่าถ้าเฮาใส่เข่งนี่หนอก็สิสมบูรณ์เนาะจ้ะเนาะอันต้นก็สิใหญ่จ้ะเพราะว่าบุญนภาลองใส่เข่งอ่าลองใส่กระถางสิบสี่ สิบห้านิ้วต้นน้อยจ้ะหนอก็น้อยนำอ่าอันนี้ก็จะเป็นอ่าไวท์ลาวาต้นลูกเนาะต้นลูกแยกออกมาประมาณสองเดือนแล้วเนาะจ้ะก็มีหน่อแล้วจ้ะทุกคนมี สามสี่ หน่อแล้วเนาะอันนี้ก็พร้อมขายแล้วจ้ะบุญนภาก็ได้เอากระป๋องกาแฟล่อรากไว้เนาะอ่ะอ่ะต้นไม้นาแล้งก็สิบ่งามปานใดเนาะจ้ะ อันนี้ rare item ของเราเลยสำหรับบุญนภาเมื่อบานตอนนั้นก็บ่ได้ใหญ่ปานนี้เนาะจ้ะเนาะบัดนี้เนาะโอ้ยทุกคน <laughs> ไวท์ลาวาหน่อจองนะคะทุกคนคือแบบประมาณว่าแบบคือต้นใหญ่หลายค่ะทุกคนในจองไว้ห้าห้าหกท่านเนาะค่ะเพิ่นจองไว้นะคะบ่ได้เขียนชื่อจ้ะห้าหกท่านจะจองไว้เพราะฉะนั้นตอนนภาแยกออกนี่คือท่านที่จองไว้นี่นภาจะให้หน่อใหญ่ๆไปเลยค่ะไม่จำเป็นต้องเอาหน่อจองเด้อจ้ะฝากอ่าฝากด้วยจ้ะฝาก <laughs> นภาสิให้หน่อใหญ่ๆไปเลยจ้ะสำหรับท่านที่จองเนาะใหญ่ที่สุดเท่าที่จะใหญ่ได้เลยจ้ะทุกคน <laughs> คือแบบใหญ่หลายจ้ะมื้อนี้จ้ะตอนบ่ายนภาสิแยกหน่อเนาะค่ะเดี๋ยวนภาสิแยกหน่อออกมาเดี๋ยวสิอันเดี๋ยวสิแนะๆให้เบิ่งเนาะว่าอันนี้ของไผของไผเนาะจ้ะทุกคนนะคะก็สิไล่มาแต่ท่านคนแรกท่านคนแรกเพิ่นก็สิได้หน่อใหญ่แล้วก็สิเรียงออกมาตามลำดับเนาะจ้ะเนาะโปรดติดตามเด้อจะเด้อสำหรับท่านที่จองจ้ะสำหรับมื้อนี้บุญว่าก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะคิดฮอดคิดถึงเด้อจ้ะมื้อนี้อ่าเป็นอ่าคลิปแรกเนาะค่ะที่อยู่สวนเนาะสำหรับอ่าปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อจ้ะเด้อจ้ะโปรดติดตามเด้อจ้ะโปรดติดตามคลิปต่อไปบุญนภาจะแยกหน่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า